สวัสดีค่ะนักเรียนป สอง ทุกคน พบกับคุณครูมาลีในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้สอนภาษาพาทีนะคะ อ่าภาษาพาทีเล่มนี้ค่ะหยิบขึ้นมาเลยใช้คู่กับทักษะภาษานะคะ ไปเรียนรู้กันเลยว่าคุณครูจะสอนอะไรในคลิปนี้ ไปค่ะอืมครูยังอยู่ด้วยบทที่สี่ เรื่องกลัวทำไมนะคะไปอ่านคล่องร้องเล่นกันเลย โดย คุณครูมาลีค่ะโรงเรียนสุดใจวิทยาของเรา ไปเลยค่ะวันนี้มาด้วยปังปอนเนาะอ่านเป็นประโยค อ่าหน้าหกสิบห้าค่ะ ฝึกอ่านประโยค อ่าอ่านไปพร้อมคุณครูนะคะ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม อย่าลืมนะคะมีรอเรือต้องกระดกลิ้นนะคะ ลูกช้างพากันวิ่งสุดกำลัง ในถ้ำอากาศค่อนข้างเย็น ภูผาฉายไฟไปทั่วเพดานถ้ำ ทุกคนล้อมวงกินอาหารจนอิ่ม ผู้ใหญ่ก่อไฟที่ปากถ้ำเพื่อป้องกันสัตว์ร้าย ก่อนนอนทุกคนพนมมือ ไหว้ อธิษฐาน ขอให้ ปลอดภัย อ่า ไปต่อหน้าหกสิบห้าค่ะ กลัวทำไม ฝนตกแล้วชวนกันวิ่ง รวดเร็วจริงลืมดูทาง ทันใด ฟ้าที่สว่าง กลับมืดมิด เหมือนปิดตา มองทางไหน ก็ไม่เห็น มือเท้าเย็น กลัวนักหนา ไฟส่องถ้ำงามจับตา หัวร่อร่า กลัวทำไม อ่าไปดูกันว่า การบ้านวันนี้คุณครูให้ทำอะไรนะคะ ครูจะเก็บคะแนน การอ่านนะคะครูให้เต็มสิบ อ่าฝึกวันนี้อ่าน อ่านให้ครูให้คุณครูฟังเนาะ ให้นักเรียนอ่านคล่องลองเล่นหน้าหกสิบห้าหน้าไหนหกสิบห้าอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ค่ะหน้านี้ค่ะ อ่านหน้านี้อ่านหมดนี่เลยนะ แล้วก็เป็นง่าย ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูนะคะ ครูจะให้คะแนนค่ะ เก็บคะแนนค่ะ ฝึกอ่านให้ดีก่อน แล้วค่อยถ่ายเป็นคลิปนะคะ อ่า ช่องทางส่งงานคุณครู อ่า คิว อาร์ code ตัวนี้ หรือ ไอ ดี ไลน์ แอท สี่ห้าหก แซด จี เอ็น เอส แซด นะคะ คลิปนี้คงจบแค่นี้ อ่า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย